ยังอยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ เพราะเขามีงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว โดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องของผลไม้ คุณผู้ชม งานนี้นะเขารวบรวมทุเรียน สามสิบ สายพันธุ์ค่ะ ทุเรียนนนทุเรียนกาญโอ้โหระยองจันทบุรีอะไรมา เยอะแยะมากมาย นอกจากนี้ยังมีเมลอนแล้วก็ผลไม้อื่นๆ อีกมากมายในงาน Amazing Fruit Paradise สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไอคอนสยามส่งเสริมและยกระดับเกษตรกรไทยสนับสนุนพื้นที่จัดงานมหัศจรรย์ผลไม้ไทย Sooksiam Amazing Fruit Paradise สองพันยี่สิบสอง จำหน่ายผลไม้ส่งตรงจากสวนทั่วประเทศ พร้อมเต็มอิ่มกับบุฟเฟ่ทุเรียนหลากหลายพันธุ์ณเมืองสุขสยามกับเดียทัมมี่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น G ค่ะ
นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะว่าในช่วงฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของเกษตรเช่นกัน ต้นทุนการผลิตสูงนะคะน้ำมันขึ้น แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยจะอยู่ได้หรือไม่เนี่ย ผู้บริโภคจะเป็นส่วนที่สำคัญมากในการสนับสนุนช่วยมาร่วมกันช่วยกันบริโภคผลไม้ไทยนะคะแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนฝูงชาวต่างชาตินะคะได้มาเมืองไทยแล้วก็ บริโภคผลไม้ไทยนั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะช่วยกันนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนแล้วก็ทางประชาสัมพันธ์ทางผู้สื่อข่าวทั้งหลายที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะช่วยกันให้สิ่งที่เราเป็นหนึ่งนะคะกระจายไปทั่วโลกในอนาคตที่ไม่ไกลเกินรอนะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับงาน Sooksiam Amazing Fruit Paradise สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งงานเทศกาลผลไม้นานาชนิดของดีจากแต่ละจังหวัดในงาน Fruit Flu Fest จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน ณ เดียทัมมี่ไลฟ์สไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น G มาให้ประชาชนได้เลือกซื้อในราคาพิเศษด้วยค่ะ